วันนี้นะคะ Memo ก็จะพามาชมการทำเมนูดอกบอนค่ะ สูตรของเราเองเลยนะคะ หลังจากที่ลงคลิปไปมีคนอยากรู้มากเลยค่ะว่าเราเอาไปทำเมนูอะไร อย่างแรกนะคะ เราก็จะเอามานึ่งก่อนค่ะ นี่นะคะใช้หม้อนึ่งแบบนี้เลยทำให้น้ำแห้งก่อนนะคะ แล้วก็ระหว่างที่รอน้ำนะคะ Memo ก็จะไปเก็บใบส้มป่อยค่ะ หรือว่ายอดก็ได้นะคะ แล้วก็มาเก็บใบมะขามด้วย เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ ยอดส้มป่อยมันน้อยเกินไป ก็คือเราจะต้องหาอะไรที่มันเปรี้ยวๆค่ะ ใบเปรี้ยวๆนะคะ นี่หลังจากที่ดอกบอนเริ่มสุกเปื่อยแล้ว เราก็จะใส่ใบส้มๆลงไปเลยค่ะ เพื่อที่มันจะได้ดับความคาวค่ะ นี่เลยก็รอไปเรื่อยๆนะคะ รอให้มันสุกมากๆ จนมันเละๆค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ใบส้มๆต่างๆที่เราใส่ไปนะคะ ก็เริ่มเปื่อยแล้วเหมือนกัน นี่ Memo ก็จับดูนะคะเอ่อดอกบอนใกล้จะสุกแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ Memo ก็มาเก็บใบขมิ้นที่สวนค่ะ นี่เราก็จะเก็บใบที่มันแก่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะเอาดอกบอนเนี่ยแหละค่ะ มาห่อด้วยใบขมิ้นเพื่อให้เกิดความหอมนะคะ ตอนนี้ได้แล้วนะคะ Memo ก็จะมาเรียงใบขมิ้นแบบนี้เลยค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีแดดแล้วก็ไม่มีฝนด้วย ระหว่างที่ทำคุณแม่ก็อยู่กับ Memo ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ สุกแล้วเราก็ยกเข้ามาข้างนอกนะคะ จะบอกว่ามันหอมมากๆเลย นี่ค่ะทุกคนเละแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะต้มเละกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ แล้วก็จากนั้นก็ทำให้มันเละๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เกลือเข้าไป เพื่อจะหมกกับเกลือค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำการห่อด้วยใบขมิ้นค่ะสำหรับวิธีการห่อก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะ Memo ก็จะรวบรวบรวบแล้วก็มาไว้ด้วยกันคล้ายๆเราทำห่อหมกเลยค่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเราก็จะไว้ให้ได้นานๆนะคะ คล้ายๆเป็นการถนอมให้มันอยู่ได้นานค่ะ ต้องขอบอกว่าดอกบอนเนี่ยถ้าเรายิ่งหมกไว้นานๆมันก็จะยิ่งคาวน้อยลงแล้วก็หอมมากขึ้นด้วยค่ะ นี่เลยมัดแบบนี้เสร็จแล้ว Memo ก็จะใส่บนเตาร้อนๆเพื่อทำให้เกิดความหอมด้วยใบขมิ้นค่ะ นี่ค่ะจะบอกว่าดอกบอนเนี่ยกินคู่กับหน่อไม้ต้มนั่นคือเข้ากันมากที่สุดค่ะ Memo ก็มาต้มหน่อไม้ด้วยนะคะ ตอนนี้ดอกบอนที่เราไปไว้บนเตานะคะ หอมมากค่ะทุกคนสุกแล้วนะคะ เดี๋ยว Memo ก็จะมาแกะให้ดูค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่จากนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะเอามาตัดออกเพื่อที่ทำเป็นน้ำพริกดอกบอนค่ะ นี่เลยทุกคนสีสันน่ากินมากๆ Memo ก็ใส่น้ำพริกกะเหรี่ยงดำที่ทำเองเลยนะคะ ใส่แค่พริกกะเหรี่ยงดำอย่างเดียวก็อร่อยแล้วค่ะ ส่วนที่เหลือที่เรากินไม่หมดนะคะ ก็มาตอกเอาไว้ที่บนเตาเหมือนเดิม สามารถเก็บได้ สามสี่ วันนะคะ ยิ่งนานก็ยิ่งอร่อยค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่ก็มาเตรียมกับข้าวให้พวกเรากินแล้วค่ะ
Dergiyle ne?
ตอนนี้นะคะคุณแม่ก็คือมีความสุขมากๆนะคะ นี่ค่ะได้เวลากินข้าวกันแล้วค่ะทุกคน ตำดอกบอนจิ้มกับต้มหน่อไม้นะคะ เป็นเมนูโปรดของครอบครัวเราเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะคุณพ่อนะคะ ชอบเมนูนี้ที่สุดแล้วค่ะ นี่ค่ะ เอาจิ้มแบบนี้เลยนะคะ อร่อยทุกคำจริงๆค่ะสำหรับบ้านใครที่มีดอกบอนเยอะๆนะคะ ก็สามารถเราไปทำตามดูได้นะคะ ถ้าทำเป็นน่ะจะบอกเลยว่าไม่คันแล้วก็หอมอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน จะบอกว่าอร่อยขนาดไหนต้องดูค่ะ ตอนนี้เรากินเหลือแค่นี้จริงๆค่ะ นี่เลย นี่แหละค่ะทุกคน ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ